เป็นว่าเราแชร์ได้ ทีนี้สมมุติเรา Copy เนี่ยส่งไปให้เพื่อน แล้วเพื่อนกด อ่า สมมุติว่าเอามาวางไว้ให้ด้านหน้าเพื่อนแบบนี้นะคะ อ่า ส่งไปให้เพื่อนแบบนี้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหมคะ จะเห็นรูปดิฉันอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วบอกว่าบริษัทเนี้ยเป็นให้ดิฉันเป็นตัวแทนจำหน่ายชื่อนี้ชื่อนี้ คุณอยากสมัครคุณกดเลย พอคุณกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะพาวิ่งมาในหน้านี้ว่าสมัครสมาชิกซื้อสลากออนไลน์ พอบางคนก็เข้ามาซื้อเฉยๆไม่ทำธุรกิจก็มีนะคะ เนี่ยแต่มันจะมีรหัสผู้แนะนำอยู่ตรงนี้ ก็คือรหัสของดิฉันเอง เพราะดิฉันเป็นคนให้ลิงก์คุณนะ ทีนี้เราก็กดสมัครสมาชิก พอเข้ามาตรงสมัครสมาชิกเนี่ยจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวขอดูมุมมองเล็กๆหน่อยนะจะได้เห็นครบ เนี่ยจะมีแพ็กเกจให้เราเลือกอยู่ สามแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เราต้องเลือกสามแพ็คเลือกแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่ง อ่า แพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ แพ็กเกจที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งใบแปดสิบบาท ลงทุนแปดสิบบาท คุณจะสามารถมีรหัสแล้วก็เข้าไปดูระบบต่างๆได้ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณจะได้ใบละแค่สี่บาทนะคะ ได้ใบละสี่บาท แล้วก็รายได้สูงสุดได้แค่วันละห้าร้อย ถึงคุณจะทำได้มากกว่าห้าร้อยบริษัทก็จ่ายแค่ห้าร้อย ถ้าคุณเลือกแบบที่สองเนี่ย คุณต้องซื้อสิบใบ คือต้องซื้อแพ็กเกจสิบใบนะคะ ก็จะได้ใบละสี่บาทเหมือนกันนะคะ เหมือนข้างบนสี่บาท จับคู่ได้ใบละสี่บาท เพราะจ่ายตามจับคู่ใช่ไหม ถ้าดูคลิปก่อนก็เข้าใจ แต่รายได้สูงสุดอันที่ สี่พัน บาทนะคะ มากกว่าแบบที่หนึ่ง แบบที่ดีที่สุดคือแบบที่สาม เรียกว่า พี สาม พี หนึ่ง พี สอง พี สาม อ่า แพ็กเกจสาม ก็เราจะได้ใบละแปดบาทนะคะ แล้วก็รายได้สูงสุดอันที่ หมื่นหกพัน โอเคนะคะ ทีนี้ถามว่างั้นเราสมัครแบบสิบใบก่อนก็ได้ กำลังดี แปดร้อยไม่แพงมาก แล้วก็ได้มาสิบใบ เราก็มีสิทธิ์ขายลอตเตอรี่สิบใบ หรือว่าจะขายเพิ่มอีกก็ได้นะคะ เราก็ต้องสั่งเป็นโควต้าเพิ่ม เข้าไปสั่งข้างในระบบของเรา แต่ยังไงเราก็ได้รายได้สูงสุด สี่พัน เราบอกเอาแบบนี้ละ มันประหยัดหน่อย ทดลองดูก็ได้ค่ะ คุณก็ทำแบบนี้ แต่วันหนึ่งอะคุณจะมีความรู้สึก โอ้ยมันอั้นที่ สี่พัน มันน้อย อยากจะได้ หมื่นหกพัน คุณจะมาซื้อเพิ่มอีกสิบใบไม่ได้นะคะ คุณต้องซื้อใหม่เลย ต้องซื้อแพ็กเกจใหม่เลยนะ อยู่ในใบเสร็จใบใหม่ แต่รหัสยังเป็นรหัสเดิมอยู่ เรียกว่าการอัปเกรดนะคะ ซึ่งจะไม่สอนตรงนี้ เอาเป็นว่ามันมีแพ็กเกจให้คุณเลือก สาม แพ็กเกจ